สนับสนุนโดยกู๊ดพลัส
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กูทิพย์จะพามาไหนคะพาไปไหนคะ
ไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
วัดแดง
วัดแดงธรรมชาติใช่ไหม
ใช่
เป็นวัดอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่เพียง
ถ้าใครถ้าใครที่ขับรถข้ามสะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สะพานพระนั่งเกล้าจะเห็นพระองค์ใหญ่ๆและมีพญานาคอยู่ริมแม่น้ำก็คือวัดนี้นี่เองใช่ไหม อ่าตามผมพูดไปเลย
เด็ดเราก็จะ
เป็นองค์พระปางนาคปก พระที่มีพญานาคปกคลุมข้างหลังเรียกว่าพญานาคปก ไหนลูก อ๋อนี่ทำบุญโยนเหรียญ โยนเหรียญไปในปากพญานาคจะมีทั้งหมดสี่ตระกูล ตระกูลสีทอง สีเขียว สีดำและสีอะไรอีก สีรุ้ง โอ้โหดูดิ เห็นไหมนู่นทองข้างบนนู่น เห็นไหม นี่คือพญานาคนะ พระนาคปก ใหญ่ไหม เจ็ดเสียน เป็นพระนาคปก พญานาคเจ็ดเสียน เรามาในเดือนอะไร ตุลาคมนะครับ น้ำท่วมขึ้นมา เข้ามาที่วัดแล้วพุทธนี่ลูก อธิบายให้ฟังหน่อยไหม
น้ำท่วม
น้ำท่วมเข้ามาในเขตวัดเลยไหมน้ำนี่เสมอกับขอบรั้ววัดเข้ามาเลยอะ น้ำเยอะไหม
ใช่เมื่อกี้กูจะตะลุยน้ำ
เหรอ ด้านล่างก็มีนี่พระพิฆเนศ แต่เราจะเดินลงไปไม่ได้ลูกเพราะว่ามีน้ำเห็นไหม นี่เป็นพระพิฆเนศแล้วก็พระพิฆเนศปางนาคปก มีพญานาคอยู่ข้างหลังพระพิฆเนศ แล้วก็มีหนูมุสกะ หนูทำท่าอย่างเงี้ยทำท่า
วัดแดงธรรมชาติสร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อย แต่เดิมชาวบ้านนำวัวแดงมาเลี้ยงในบริเวณวัด จึงเรียกชื่อวัดว่าวัดบัวแดง ต่อมาคำว่าวัวในชื่อวัดหายไปกลายเป็นวัดแดง แต่ชื่อไปซ้ำกับอีกวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งภายหลังเรียกว่าวัดแดงประชาราษฎร์ ส่วนชื่อวัดแห่งนี้ไม่มีปรากฏว่าผู้ใดเติมคำว่าธรรมชาติและเติมไปเมื่อใด
เขาลูกเดี๋ยวเราจะไปโยนเหรียญลงบาตรที่เศียรพญานาคกันแล้วไปไหว้พระด้านล่างกันเนาะ โอเคไหมคะ โอเคตามเข้ามาเล ย เมื่อกี้เราขึ้นมาทางนี้ตระกูลสีเขียวกับสีทอง เดี๋ยวเราจะลงฝั่งตระกูลสีรุ้งกับสีดำ พญานาคตระกูลนี้เป็นสีรุ้ง จะเป็นพญานาคพิเศษ ก็มีหลายๆสีโลกก็เป็นสีรุ้ง เกล็ดเขาจะเป็นสีรุ้งแวววับอยู่ในน้ำ
เดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายพญานาคสีลุงข้างหน้าไป
อันนู้นจะเป็นสีทอง ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นสีดำ แล้วก็ฝั่งเขาเป็นพญานาคสีดำเนี่ยเป็นตระกูลชั้นชั้นลำดับที่สี่เลยชั้นล่างสุด เขาจะแบ่งเป็นสีลำดับ สีทองหนึ่งฟ้าจำไม่ได้แล้ว แต่ฟ้าจำได้แค่ว่าสีดำลำดับที่สี่ เราจะโยนเข้าบาตรไหมเนี่ย รถโยนถึงไหม
กูต้องไปขึ้นข้างบนแล้วโยนลงมาจะง่ายวะ
หืม
ขึ้นบันไดไปโยนลงมาจะง่ายกว่าเปล่าแล้วแม่จะได้ถ่ายได้ด้วย
เหรอ
อ่า
อ่ะ <laughs> เรามีคนละสองเหรียญนะ ตาป๊าป๊าก่อนตาป๊าก่อน
มาอยู่ร่วมพิธีกันหรือเปล่าคุณโยม
อุ้ย ป๊าก็ไม่ลง
ไม่ร่วม
อุ้ยเฉียดเฉียด
บางทีพระเห็นโยม โยมนะโยมนะใครที่ยังไม่ได้เขียนแผ่นดวง วันที่สามสิบเอ็ดเราจะ ไว้ที่ใต้ฐานพระพุทธ ใครมาบูชาใครมาไหว้มาสักการะ ก็เท่ากับเสริมดวงให้กับเราไปในตัวด้วย แต่ดวงเราจะไม่เอา
ก็แซมค่ะ น่าจะถึงโควิดอย่างน้ำท่วมค่ะ
เอาไปหยอดนะ
ไหนคะ
เราจะไว้ใต้ฐานพระ
โอ้เจ้าแซมน่าสงสารจังเลย
ใครมาบูชาสักการะมาไหว้มาขอศีลขอพรเท่ากับเสริมดวงให้กับเราด้วย
ติดโควิดแล้วจะโดนน้ำท่วมอีกใช่ไหมลูก
นี่คือน้ำพัดพัด
มันจะไม่มีพลัง
วางหน้าพระ
แต่จริงว่ามันจะไม่มีพลังมันจะ ท้อแท้ ท้อแท้ชีวิตมันมันมัน
สาธุ
ไม่เลิกไม่เบิกบาน
รูเปคิริสิขารตเตจันตริเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหาวัตุมิเค เต
พนามเหสัพพาสีวิตชาตีนังทิพมันพระทัง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย